และตัวเลขที่ออกมาเพื่อนๆคะมันคือ 24 ล้านบาทค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะวันที่เราเกษียณเราต้องใช้เงินเท่าไหร่เพื่อที่จะเกษียณอย่างมีความสุขแล้วก็มีเงินเพียงพอที่จะใช้ตลอดชีวิตบางคนก็บอก3ล้านบางคนก็บอก5ล้านบางคนก็บอก10ล้านแล้วจริงๆมันคือเท่าไหร่วันนี้นาเดียจะมาสอนวิธีคำนวณง่ายๆใน5นาทีหลังจากดูคลิปนี้จบค่ะทุกคนจะรู้วิธีคำนวณเงินที่เราต้องใช้ในการเกษียณอย่างแน่นอนค่ะและเครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องมือจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะต้องให้เครดิตนาเดียได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วดังนั้นเพื่อนๆสามารถคลิกใต้คลิปแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะพอเราเข้ามานะคะคลิกลิงก์ปุ๊บก็จะมีหน้าขึ้นมาว่าอยากรู้ต้องออมเท่าไหร่นะคะลองใส่ข้อมูลลงไปทีนี้พอนาเดียลองทำเนาะสิ่งแรกเลยก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยการที่จะกรอกข้อมูลอ่ะมันก็อาจจะงงๆเนาะว่าฉันต้องใส่เงินที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำไปพร้อมๆกันเพื่อนๆจะได้เห็นอย่างชัดเจนเนาะนาเดียขอสมมติอายุปัจจุบันนะคะลดอายุตัวเองนิดนึง 30 ปีนะคะจากเกษียณอายุเท่าไหร่นะคะตรงนี้โดยทั่วไปหรือว่าคนที่นาเดียได้มีโอกาสวางแผนเกษียณให้ค่ะก็จะกำหนดมาอยู่ที่60เพราะถ้าเป็นพนักงานประจำหรือว่าพนักงานบริษัททั่วไปเนี่ยบริษัทก็จะมีกฎข้อบังคับอยู่แล้วเนาะว่าพอเราอายุ60ก็จะต้องเกษียณออกจากงานเนาะมีหนังสือยื่นออกมาพร้อมรับเงินชดเชยณตอนนั้นก็คงจะไม่ทันแล้วใช่ไหมคะที่จะมาวางแผนเก็บเงินเนาะดังนั้นเราจะใส่ที่60แต่ถ้ากรณีที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเราเป็นฟรีแลนซ์เราก็สามารถที่จะกำหนดอายุที่เราจะทำงานหรือว่าหยุดทำงานก็ได้ใช่ไหมคะทีนี้อายุไขค่ะตรงนี้เป็นจุดที่ยากอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะกำหนดอายุไขของตัวเองยังไงเดี๋ยวนาเดียจะให้2ข้อละกันค่ะข้อแรกนะคะจากสำนักงานสถิติแห่งประเทศไทยเนี่ยเผยตัวเลขออกมาว่าจริงๆแล้วอ่ะคนไทยเราอายุเฉลี่ยสูงขึ้นทุกปีนะคะปัจจุบันผู้ชายจะอายุเฉลี่ยอยู่ที่74ปีส่วนผู้หญิงอายุเฉลี่ยจะอยู่ที่80ปีส่วนข้อที่2ให้เราลองดูว่าบรรพบุรุษของเราอะค่ะหรือว่าครอบครัวเราเนาะแบบเจเนอเรชันคุณทวดคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาเราเนี่ยอายุยืนแค่ไหนนะคะยกตัวอย่างคุณย่าของนาเดียก็จะ90แล้วก็ยังมีชีวิตแล้วก็แข็งแรงอยู่ค่ะดังนั้นสมมติว่านาเดียใส่ตัวเลขของคุณย่านาเดียไปที่เราคาดการณ์ว่าฉันต้องอายุยืนกว่าคุณย่าแน่ๆเนาะก็จะอยู่ที่95ปีแค่นี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเรามีเวลาเก็บเงิน30ปีแล้วหลังจากที่อายุ60แล้วถ้าไม่มีใครจ้างเราหรือว่าเราแบบสุขภาพไม่ดีที่จะทำงานอ่ะเราต้องมีช่วงเวลาที่เกษียณเนี่ยค่ะนานถึง35ปีทีนี้เรามาลองดูนะคะว่าเราจะกรอกข้อมูลกันยังไงข้อแรกเลยเงินเดือนนาเดียขออนุญาตสมมติตัวเลขที่ 50,000 บาทเราใส่ไปเลย 50,000 ว่าใคร 20,000 30,000 100,000 ก็ใส่ไปได้เลยนะทีนี้ค่าใช้จ่ายปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายให้ตัวเองผ่อนรถผ่อนบ้านใช่ไหมคะสมมติทั้งเดือนเนี่ยเราจ่ายอยู่ที่ 40,000 บาท เห็นตัวเลขด้านล่างใช่ไหมคะก็คือ 28,000 เนาะแบบเอ้ย 28,000 มันมาได้ยังไงเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังค่ะทีนี้เงินสะสมที่มีอยู่ตอนนี้นะคะวันนี้เราจะยังไม่อธิบายเนาะให้ใส่0 บาทไปก่อนอันนี้เราก็ใส่ไปสัก 1% อันนี้ไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะคะเราอยากรู้ว่าแบบฉันต้อง5ล้าน10ล้านหรือ20ล้านใช่ไหมคะมาถึงช่วงหลังเกษียณตลาดหลักทรัพย์บอกว่าถ้าคุณจะเกษียณเนี่ยเราจะประมาณการค่าใช้จ่ายในช่วงเกษียณอยู่ที่ 70% ของค่าใช้จ่ายปัจจุบันเพื่อนๆทราบไหมคะว่าทำไมเพราะว่าถ้าวันนี้เราจ่ายไป100บาทเนาะส่วนใหญ่เงิน100บาทก็อาจจะไปชำระหนี้สินใช่ไหมคะหนี้สินที่มันระยะยาวเช่นหนี้สินบ้านแล้วส่วนใหญ่มันก็จะไปจบสัญญาช่วงประมาณเราใกล้เกษียณเนาะหรือว่าช่วงเกษียณเลยอยู่ที่ประมาณ 60-65 ใช่ไหมคะดังนั้นหนี้สินตรงนี้ก็จะหมดไปเขาก็เลยประมาณการมาว่าคุณน่าจะใช้เงินประมาณ 70% ของค่าใช้จ่ายปัจจุบันตัวเลขก็เลยออกมาที่ 28,000 แต่ยังไม่จบค่ะถ้า 28,000 นั่นหมายความว่าในอีก30ปีข้างหน้าที่เราจะเกษียณนะเงินมันจะไม่เฟ้อเลยใช่ไหมคะคือทุกอย่างมันจะคงยังเหมือนเดิมเนาะแต่สิ่งที่มันทำให้ค่าเงินน้อยลงนั่นก็คือค่าเงินเฟ้อค่ะเราก็ต้องมากรอกใช่ไหมคะถ้าไม่ได้ดูนาเดียคงจะไม่รู้ว่าต้องกรอกเท่าไหร่ใช่ไหมคะเงินเฟ้อในประเทศไทยค่ะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-5% แต่ว่านาเดียก็ไปทำ research เพิ่มเติมเนาะว่าจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ 3.5% นะแต่วันนี้เราใส่แค่3นะสมมติว่าใส่แค่ 3%เห็นตัวเลข 28,000 ใช่ไหมคะดังนั้น 28,000 ในวันนี้อีก30ปีข้างหน้ามันคือ 67,963 บาทค่ะเพื่อนๆมันเบิ้ลเงินมันแบบ2เท่าของปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บเงิน 28,000 นอนนิ่งๆอยู่ในกรุหรือว่าเก็บใต้เตียงอะวันนั้นเราแทบจะแบบเงินมันหายไปเป็นจำนวนเยอะเลยเนาะมันแบบแทบจะซื้ออะไรไม่ได้เท่าปัจจุบันแล้วกันต่อมาคือแล้ววันที่เราเกษียณอะค่ะยังไงอะเราก็คงต้องเอาเงินไปลงทุนต่อใช่ไหมคะถ้ามันนอนนิ่งมันก็แบบได้ดอกเบี้ยแค่ 1% หรือว่าแบบ 1.5 เนาะยังเก่งก็2แน่นอนมันแพ้เงินเฟ้อเราก็ต้องหาวิธีให้เงินเรามันเติบโตในช่วงที่หลังเกษียณด้วยก็คือ35ปีที่เหลือนาเดียก็ใส่ไปที่ 4% แล้วกันให้มันชนะเงินเฟ้อหน่อยก็คือลงทุนที่แบบความเสี่ยงไม่ได้สูงมากทีนี้เขาก็ถามว่าคุณต้องการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้การคำนวณเงินสอดคล้องกับความเป็นจริงหรือไม่นะคะถ้าเรากดต้องการเนาะก็จะมีข้อความ pop up มาเดี๋ยวเรากดให้ดูเนาะว่าแบบเฮ้ยคุณมีประกันสังคมเท่าไหร่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่อันวันนี้เราจะยังไม่ไปถึงขั้นนั้นเนาะเพราะไม่งั้นเราจะต้อง list ข้อมูลสินทรัพย์ที่เรามีทั้งหมดออกมาวันนี้เราแค่อยากรู้ว่าเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่เราก็คลิกว่าไม่ต้องการและตัวเลขที่ออกมาเพื่อนๆคะมันคือ24ล้านบาทค่ะนั่นคือเป้าหมายที่เพื่อนๆอายุ30นำไปใช้ได้เลยนะคะแล้วถ้าวันนี้คุณใช้เงินอยู่ 40,000 เนาะแล้วเราอยากจะแบบยังอยากใช้ 40,000 เหมือนเดิมในวันที่เราเกษียณนะเอาแค่ 70% ของ 40,000 เนาะคุณจะต้องมีเงิน24ล้านบาทและ24ล้านบาทนั้นจะต้องไปลงทุนต่อด้วยใช่ไหมคะหน้านี้ก็จะทำให้เราเห็นข้อมูลคร่าวๆและว่าฉันจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ทุกคนก็จะได้คำตอบจากคลิปนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆรู้สึกว่ามันช่วยเรา ในการที่จะตั้งเป้าการเกษียณใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์เนาะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่เรารักได้วางแผนเกษียณไปพร้อมกับเราค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ เพราะว่าทุกๆสัปดาห์นาเดียจะมาอัปเดตข้อมูลความรู้ที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่เป้าหมายการเกษียณได้อย่างมั่นคงแน่นอนค่ะ Happy Retire Thailand วางแผนเกษียณอย่างมือโปรกับนาเดีย สวัสดีค่ะ